อ่าสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาพบกับ Boyclassic นะครับ ก็คือว่าชื่อเฟซนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก อ่า วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำตัวอักษรคาราโอเกะนะครับ อย่างแรกเลยก็เปิดโปรแกรมขึ้นมา โปรแกรมแฟลช ซี เอส อะไรก็ช่างนะก็เปิดมือครับ อ่า สมมติว่านี่เปิดแล้วนะครับ เข้า Google หาเพลง เพราะผมร้องไม่เป็น ก็เลยต้องมาหาเนี่ยใน Google เนี่ย เออ Google กูรู้ทุกอย่าง อ่า เดี๋ยวนี้จะมาหารูปไว้รอนะครับ อืม โอ้จะมาเขียน Google เฉยเลย ลืมไป นี่ศิลปิน อ่านว่าอะไรวะ มัสคีเทีย มิคิเทียนะ เอ้ยช่างมันเถอะ อ่า นี่นะครับ เราก็เลือกรูปภาพมาหนึ่งรูป เอารูปนี้ไว้ บันทึกรูปภาพเป็นเดสก์ท็อป เพราะว่าหาง่ายที่สุดสำหรับผมก็คือเดสเดสก์ท็อป เออ เดสเดสแม่งอะไรไม่รู้ อ่ะ ต่อไปนะครับ เพลงอะไรแล้วก็มาดูกัน เนื้อเพลงอยากให้เธอลอง อืม เดี๋ยวนี้ก็สร้าง layer ขึ้นมา อ่ะ เดิมใหม่อันนี้คืออาจารย์สอนมานะครับ แต่อันนี้พื้นหลังอาจารย์ไม่ได้สอนให้ผมเขียนนะครับ แต่อันนี้เขียนขึ้นมาเองนะครับ พื้นหลัง อันนี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นสีดำก่อนนะครับ อ่า อยากให้เธอลองลากเข้ามาใส่เลยก็ได้นะครับ อ๋อ อ๋อ รอสักครู่นะครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราก็ปรับ อ่า จะปรับยังไงวะ แล้วแต่แล้วนะครับ ก็คือว่าเราจะปรับให้มันประมาณไหนก็ได้นะครับ อ่า ประมาณสมมติว่าผมปรับเสร็จแล้วนะครับ เดิมใหม่ใส่ไปไม่ต้องคิดมาก ใส่แม่งเลย ตึ๊บ เนื้อเพลงอยากให้เธอลอง นี่ เปลี่ยนฟอนต์ก่อนนะครับ มันไม่เฟี้ยวอ่ะ นี่ อยากให้เธอลองนะครับ สมมุติว่าผมเลือกฟอนต์นี้นะครับ เนื้อเพลงอยากให้เธอลอง เพลงของใคร เพลงของกู เพราะกูทำเอง เออ ก็คิดไปแล้วแต่นะว่าจะทำอะไร ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปึ๊บอ่าแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็เขาเรียกว่าวะ แบบให้เขารู้ว่า มันคือเพลงอะไรอ่าโอเคนะครับ เอ่อต่อไปก็คือว่า อยากให้มันอยู่นานๆนิดหน่อย ฉากอันนี้ให้มันอยู่นาน กด เอฟ หก แม่งเลยเนี่ยครับ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนในตรงนี้ไม่ต้องถามนะว่าขึ้นมาได้ไงเดี๋ยวผมปิดแล้วก็เปิดให้ใหม่ เข้าไปที่ Windows นะครับ แล้วก็อ่านว่าอะไรวะ Auto Panel <laughs> ช่างแม่งเถอะ <laughs> แล้วก็กดชิปอ่าชิป เอฟ สิบสอง ก็ได้นะครับ ขึ้นมาปั๊บนี่ เราก็สร้างมาอีกหนึ่ง layer นะครับ หนึ่ง layer สร้างขึ้นมา ส่วนรูปภาพนะครับเราจะเอาภาพรูปใหม่ก็ได้แต่อันนี้คือว่าเอารูป รูปเก่าดีกว่าขี้เกียจหาครับไม่ใช่ เออมาใส่ปั๊บ ปั๊บ แต่ที่โรงเรียนอาจารย์ไม่ได้สอนทางลัดนะครับว่าให้ทำยังไง แต่นี้คือสอนทางลัดไม่ต้องมาโอ้กู new layer แล้วก็ต้องทำใหม่อย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ ผมไม่ได้โม้ <laughs> พูดไปงั้นเลย อ่ะต่อมาอันนี้เขียนซับพื้นหลัง อ่าอันนี้ เดิม ใหม่ แล้วนี้ก็อ่านว่าอะไรไม่รู้มาร์ทมั้ง แมสมาร์ทมึงเออนั่นแหละก็ใส่ไป อ่ะต่อมานะครับเดิมเนื้อเพลงท่อนแรก ทำยังไงเห็นเธอเดินมาไกลไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร เราร้องเพลงไม่เป็นเก็ตป่ะ อ่านี่โปรแกรมรีวิวหน้าจอนะไม่ต้องคิดมาก อืม เริ่ม ปั๊บปั๊บ อ่า ส่วนเราต้องการจะปรับตัวขนาดตัวอักษรนะครับ นี่นะครับอยู่ฝั่งขวามือเราปรับเป็น สามสิบก็ได้ นี่ มันจะเปลี่ยนแล้วนี่เห็นไหม อ่าสามสิบปั๊บ พี่อ่ะผมผมจะเอาไว้ตรงนี้แหละอ่ะ ส่วนอันนี้คือว่าใหม่ copy frame ที่เดิม layer เดิมนะครับ แล้วก็เอาไปวางที่ layer ใหม่ อันนี้ก็ล็อกไว้ก่อนนะครับ นี่ครับอันนี้ก็ คุมไปเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีแล้วแต่คุณแต่ผมเลือกสีแดง อ่านี่นะครับ แค่นี้ง่ายๆอ่าอันนี้ก็มัดแมสเมิร์ด ใส่ไป ปึ๊บ นี่ทำอย่างนี้นะครับ อันนี้คุณอยากให้มันนานมันแบบไปเร็วไปช้าไปโอ้โหอะไรแล้วแต่คุณนะครับ คุณ ปรับแบบไงในขนาดอะไรแล้วกัน นี่นี่ก็รวบมากด เอฟ หก นะครับ กด เอฟ หก อาจจะไม่เข้าใจว่า เอฟ หก คืออะไร อ่ะต่อมานะครับ เราคลิกมาแรกนะครับ เราให้มันอยู่ตรงด้านหน้าของข้อความ และอันสุดท้ายเราก็ต้องเอามาปิดข้อความให้มิดนะครับไม่มิดมันจะไม่สวยนะครับ แล้วคลิกขวาที่ Layer Mask Mask Merge แล้วก็เลือก Mask Mask ปั๊บ อ่าแล้วคลิกขวาที่อันแรกของ Layer ที่ชื่อว่า Mask คลิกขวานะครับแล้วก็เลือก Classic Tween มันก็ง่ายๆนะครับเพราะว่าอาจารย์สอนมามันเป็นอะไรที่ง่ายมาก เดี๋ยวลองทดสอบดูก่อนนะครับ เพลงเจอจะลอง เห็นไหมครับมันจะเร็วมันจะเร็วนะครับคุณก็ทำการเลือก layer layer ก็ได้นะครับแล้วก็กด เอฟ ห้า เอฟ ห้า เอฟ ห้า เรื่องของคุณจะทำอะไรเรื่องของคุณ เอฟ ห้า อ่าโอเคนะครับแค่นี้ เนื้อเพลงอยากให้เธอลองศิลปิน Boyclassic momman นี่แค่นี้ครับแต่ layer ต่อไปเราไม่ต้องกดเออ new layer ไม่ต้องนะครับ คุณอะ ทำการ คัดลอกแม่งเลยนี่คัดลอก layer แล้วเข้าไปที่เนื้อเพลงนะครับ น่าจะสวย เย้ <laughs> อ่ะทีนี้นะครับ อะไรวะงง อ่ะมาที่ layer เดิม เปลี่ยนเป็น หน้าเธอสวยที่สุดเลย อ่านี่ก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับหน้าเธอสวยที่สุดเลย แล้วเราก็ทำการขยับนิดหน่อยนะครับ ขยับให้มันอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย <laughs> ล้อเล่นนี่ไว้ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วส่วนอย่าเพิ่งครับยังไม่เสร็จ คุณน่ะ ไม่สังเกตด้านหลังนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะนี้อย่าเพิ่งมองมัน นี่นะครับมันจะเป็นไอ้ข้างหลังสุดนี่จะเป็นแบบ เห็นเธอเดินมาไกลคือมันจะเป็น layer ของไอ้เพลงนี้ครับของไอ้ตัวนี้ เนื้อเพลงนี้นะครับ อ่าเราก็ต้องทำการ คลิกขวาคัดลอกข้างหน้าของไอ้ตัวนี้นะครับ Copy Frame แล้วก็ วางลง ไม่ใช่วางลงผมอ่านไม่ออก อ่า Copy เหมือนกันนะครับแล้วก็วางลง อ่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ นี่ลองเล่นดูนะครับ เห็นเธอเดินมาไกล ไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร นะแค่นี้ก็เสร็จแล้ว โอเคนะครับ อ่าสำหรับใครอยากจะทำต่อไป หรือว่าฟอร์มเนียนว่าเออผมนั่งตั้งใจทำโคตรๆคุณก็ใส่ไป layer นี้สองนี่ layer นี้สาม เพราะถ้าเกิดไม่ทำก็คือว่ามันจะมีคำว่า copy อยู่ข้างหลังอย่างที่คุณเห็นนะครับ อ่า มันก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ เอ้ยแป๊บนึงดิ อ่า เพจของเรานะครับ ตั้งมาใหม่ๆ Boyclassic คนกด สองพัน ล้านคน <laughs> อ่าโอเคนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชม